สร้างเน้นหนึ่งนะลุกสร้างเน้นประการก่อไปนี่เพื่อความเจริญของบูตสัตว์ชนาแล้วพอเอาเพียกลรอีเมฆขังเจ้าสีบยหูวจักหัวเพียกก็บล็อกเลยเอาดึงนุ่งโดเพียกนะอย่าให้มันไก่อย่าใบล็อกไก่เอออย่าให้มันซูนเพียกเด้อสั่งสมเด็จสมเด็จการสั่ง ร้างกอสั่งเคหะสถานนี่ละกำลัาก่นอ,ไน,อกนไปเมนโอนไปอยู่ไหนพูไปเขากก่องนาะเขาน่ะเก่าสิบพอดีเนาะ เห็ดไว่ายแ่ไหนเห็ดนี่แหละวิธีเห็ดก่อสร้สางเห็ดแบบรวดเร็วว่องไว่ท่านใจเมือ่อยว่ายแล้วไว่ <c oughs> ไวอีกว่เ <c oughs> บิ่งเด้ออย่าให้เพียกสูนอย่าบล็อกสูนเพียกเด้อก่อนนั้นน่ะก่อนให้บล็อกสูนเพียกหรอพ่อ,อสูนวัน,นี่โอ้สูนวันี่นะน้อยหนึงนน่งว่ะ บ่ได้สูตรน้อยๆอืมอ่าเฮ็ดมันท่านบดก็ป่าวเอามาอืมฝึกเอาเฮียนเอาเพิ่นสอนให้แล้วก็เฮียนเอาเฮาก็ฝึกเอาวิชาความรู้หาใได้กเน้นช่วงักเฮียนก็แนวนี้ล่ะมักเฮียนก็ต้องเฮ็ดเวียก โจโลก็จหยอดกับเป็นผู้จับบล็อกให้เขาบ้างซอยกันมาจังบนนักผู้ขึ้นปูนก็ขึ้นเปิ้งเลยแม่น่ะนะมันห่างออกไร่นั่นนะจากเพียกนั่นนะเอาเอายับเขาม่ายับเขามาเออเนี่ยนั่นล่ะอวยอวยใส่เวลาปรุงบล็อกลงหนังบะเพาเคาะบะเพาตีต่างล้งตีงเทียงโลอดคือลงงลายถทายลำพอนอ่าเอาเพียกลงกับลงงลายพอ <laughs> อาลงกพูดดหัวบอล์กไหมพูดดีหัวบอลกเจ้าน,น่ะอืมอาวลูกจำจำบว,กกว่ะเจโน่สิเป็นเวียกกับวันนี้ะนะเจโน่โจมจมมอสีเดี๋ยวไปอยู่สีง่งครัวงาะฮะเนะอามืออยู่ผลเด้อบ่ให้อยู่ละถ้าแขกเสียเมื่ออยู่สี่สคงครัวนะเอาแม่จะอยู่สีง่งครัวบุญนะ เราบป็นมาอะไรแล้วอยู่พุ่นด้วยอะไรโอ้งามเฮ้ยซองก่อนเนี่ยนะถ่ายเบื่อก่อนซ้ำมสีงามอยู่อะไรอะไรงามคัดคักคัดคัดมาเห็ดซิมก่อนิมนี่ซิบวจ้างสิให้พวกนี้นำะมาเห็ดเห็ดซิมนะชิอนะยุ่กลางดงุ่นะซิมนะ นี่มาขอินยืเลินนก็นเล็กค้นๆที่ขอนบมกรวมหมกลายหยาดกันไปหยาดกันมาอยู่ใส่เอาขอนไปเอาขอนไม่เข้าไหนวะกัะสามอันเด้อพอได้เขาใส่นะ การขึ้นปูนก็ขืนในพอดีพราง,งามขึ้นเสมอกันสองข้างขึ้หน<อ>หน้าได้บุได้ได้เ,เทีย,ก,ยก,ก็อยู่ในบล็อกนะก่อนนะอือต้องพอดีหัวบล็อกนะทำงามเลยพยายามให้มันงามเอาฝึกฝึกในมือนีฝึกความงามในมือนี mưa nào hao cái tít này xây khoa môn ngầm đây cứ còn còn nó biết nỉa nó khâu sâu sâu này đây nỉa nó nó bỏng nọc sâu lại cầm đoạt đẻ về đấy bóc nó còn nhỏ còn nhạy bóc cứ vào tổ tằm ม่างบล็อกเนาะค่อยๆว่างด้วยเอาขอนแม่ขอหน่อยบุญบัตรเกียงอนะไรโอ้เอากระปั้นคนนะเขาจะเอาไปขอนด้นะยนดวยก่อเลยพ้นตกใส่แล้ว,ลวได้โยนว่าดีนะบางคนเขาจะก่อแล้วตั้งได้เป็เด็ดเลยเขาก่อบางคนนะ่นหละ เขาก่อแล้วปิ้นขึ้นป่ะคนไทยปิ้นขึ้นเลยคนไทย,เ,ยขเขาบล็อกเค้าเพื่อเธอบล็อกเค้าจะใช้บล็อกเหลี่ยมฝึกงานฝึกงานไม่ได้มวนขึ้นอีกงานงานกอนะ